ยิ่งอยากที่จะขยายพอร์ตกลับกลายเป็นว่ายิ่งอยากนะคะ ยิ่งวิ่งไล่ตามกราฟ พอร์ตยิ่งแตกสุดท้ายนะคะ เงินที่ได้มาเท่าไหร่อ่ะเราก็คืนตลาดหมด แล้วเราก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าเทคนิคที่เราใช้เนี่ยมันไม่ดี แล้วเราก็ไปเรียนเทคนิคเพิ่มนะคะกลับกลายเป็นว่ายิ่งพอร์ตแตกหนักกว่าเดิม เพราะว่าเราอะค่ะเข้าเลนผิด วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ใน loop แบบนี้ที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะ วันนี้ฟ้าจะพาไปปรับ mindset ของการเทรดนะคะ ที่ไม่ใช่แค่การนั่งคิดบวก แต่จะทำให้คุณค่ะสามารถชนะหัวใจตัวเอง และสามารถชนะตลาดขยายพอร์ตได้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิป แล้วก็หลายๆคนที่ได้ support นะคะ ช่วงนี้ฟ้าก็ทำคอร์สเทรดเสร็จละ แล้วก็ได้มีหลายหลายๆคนเริ่มกลับมา feedback ถึงคอร์สที่ฟ้าเพิ่งปล่อยไปนะคะ แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ฟ้าอยากจะมาแชร์กับทุกคนในวันนี้นะ หลายๆคนนะคะ เราถึงจุดที่หลายๆคนเทรดแบบ สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี คือเราอยู่ในวงการนี้มานานละ หลายๆคนน่ะทักหาฟ้าว่าเออเขาเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาเยอะมาก เป็นแบบสาย technical hopping อ่ะ มีเทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ว่าสุดท้ายเรากลับมาวน loop ยิ่งเราอยากที่จะขยายพอร์ต กลับกลายเป็นว่าทำไมมันคืนตลาดตลอดเลยอ่ะ หรือว่าเข้าสู่ภาวะ fear of missing out นะคะ แล้วเราก็พยายามที่จะไปเติมเทคนิค หรือว่าเติมหัว แต่สุดท้ายอะค่ะ พอเรามาเจอกันในคอร์ส mindset คือฟ้าสอนแต่ในเชิงของ mindset เพราะว่าฟ้ารู้ในเรื่องของแบบจิตใต้สำนึกหรือว่าการ rewire สมองนะคะ เรื่องอื่นนี่คือฟ้าแบบไม่รู้เนาะ พอมาเจอกันนะคะ มีพี่เพิ่งกลับมา feedback ว่าเออเขาแบบไม่เคยเทรดได้ top performance ภายในแบบหนึ่งอาทิตย์อะเออได้ขนาดนี้เลย หรือว่ามีน้องคนนึงค่ะ สามารถเทรดแบบกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งฟ้าก็แบบขอบคุณทุกๆการตอบกลับหรือว่าการรีวิวนะคะ วันนี้นะฟ้าจะพาทุกคนค่ะ ไปเข้าใจไอ้คำว่าแบบ mindset อะวันนี้มันอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่เราต้องแบบรู้มากขึ้นนะ แต่หมายถึงว่าเราจะต้องกลับมาเข้าใจตัวเองว่าอะไรที่มันทำให้ใจฉันอะอยู่ตรงนี้ และอะไรที่ทำให้ฉันมีพอร์ตขนาดเท่านี้ แล้วฉันจะทำยังไงที่จะขยายพอร์ต ขยายใจ ที่ทำให้สิ่งนั้นนะคะ เกิดขึ้นแบบคงทนอะไม่ใช่แบบขยายแล้วก็กลับมาอีก ขยายแล้วก็กลับมาอีก ซึ่งวันนี้ฟ้าจะมีเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปขยายปุ๊บอะเราลองไปทำความเข้าใจในเรื่องของ mindset กันก่อน เวลาที่เราพูดถึง mindset อะค่ะ หลายๆคนอะจะนึกถึงแบบการคิดบวกจะทำยังไงให้เราอยู่ในอารมณ์ที่ดี มีความคิดที่ดี มีทิศทางที่ถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปดูมุมมองของ mindset ที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท และเกี่ยวข้องกับสมอง ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะคะ จริงๆอ่ะ mindset มันมาจากสองคำถูกปะ มันคือมาจากคำว่า mind ก็คือจิตหรือว่าใจ กับ set set ก็คือการการเซตอะการการทำให้มันแบบแข็งอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคำนี้มารวมกันมันก็คือจิตใจที่ถูกเซตไปแล้ว พอเขาถูกเซตไปแล้ว คุณนึกถึงอะไรที่ถูกเซตอะมันคือคำว่า automatic หรือว่าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ จริงๆเนี่ยคำว่า mindset เท่ากับ subconscious mind หรือว่าจิตใต้สำนึก คือมนุษย์เราอะค่ะ ทุกคนดูภูเขาน้ำแข็งก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวเราจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ทุกคนเห็นฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นจิตสำนึกถูกป่ะเป็น conscious ก็คือรับรู้ว่าตาหูจมูกลิ้นผิวกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตอะค่ะ มันมาอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากจิตใต้สำนึก ซึ่งจิตใต้สำนึกเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจโดยอัตโนมัติ เวลาคุณเทรดและคุณเลือกโดยอัตโนมัติ หรือถ้าคุณแบบเคยกินโค้กเนี่ย คุณเดินเข้าไปอะคุณก็หยิบโค้กโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณแบบเป็นคน healthy อย่างเงี้ย กินอะไรที่มันสุขภาพดี คุณก็จะเลือกอาหาร healthy โดยอัตโนมัติ ถูกปะ สิ่งที่คุณเลือกโดยอัตโนมัติอ่ะ มันจะเป็นนิสัยของคุณ เป็นสิ่งที่ถูกแบบโปรแกรมมาก่อนหน้านี้อะค่ะ ซึ่งความซับซ้อนของจิตใต้สำนึกอันเนี้ยค่ะ มันไม่ได้แบบอยู่ดีๆเกิดมา ด้วยความที่จิตใต้สำนึกนะคะ อันนี้ฟ้าเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ เขาเกิดขึ้นประมาณช่วง ศูนย์ถึงเจ็ด ปี ช่วงที่เราแบบยังเด็กอยู่อะค่ะ ในช่วงที่เรายังเด็กอะสมองของเราอะมันจะเป็นคลื่นต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งที่เราได้รับมาเขาจะเหมือนฟองน้ำที่ถูกดูด แล้วก็กลายเป็นตัวตนของเรา อย่างเช่น ถ้าเกิดตอนเด็กๆอะเราแบบอยู่ในบ้านที่อาจจะไม่ค่อยมีเงินอะไรเงี้ย เออ เราก็รู้สึกว่าเงินหายาก เราก็จะใช้ชีวิตด้วยเงินหายากมาโดยตลอด สมมติว่าเรามาเทรด แล้ววันเนี้ยได้กำไรดีมากเลยอะ เออ แล้วรู้สึกว่ามันง่าย ถูกปะ แต่ข้างในเราอะมันเท่ากับเงินหายาก แต่เงินที่มาจากการเทรดอะมันง่าย เราก็จะรู้สึกว่าเงินที่เข้ามาง่ายๆอย่างเงี้ย แม่งไม่ใช่ฉันว่ะ เราก็เลยคืนตลาดไป ให้รู้สึกว่าการทำสิ่งนี้มันต้องยากลำบาก ยากแท้นแสนเข็ญอะไรเงี้ย ฉันถึงจะได้เงิน เพราะฉะนั้นนะคะ พอร์ตของเราเท่ากับขนาดใจของเรา เท่ากับความเชื่อหรือว่า mindset ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะแก้ mindset อะค่ะ มันไม่ได้แก้ที่แบบการคิดบวกแล้วอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า mindset มันมีความซับซ้อน มันถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เรายังไม่ทันแบบรู้ความเลยอะค่ะ การแก้ mindset จริงๆอะ ทุกคนเลยต้องไปแก้ที่ระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าแบบนี้ค่ะทุกคน ทุกคนเคยแบบอยู่ในสภาวะที่เรากลัวไหม เช่นตอนที่เราอยู่ในตลาดอะ ตอนที่เราแบบวิ่งไล่กราฟอะ คุณเคยสังเกตไหมว่าตัวคุณอะเป็นยังไงบ้าง ร่างกายคุณเป็นยังไงบ้าง ในตอนที่คุณวิ่งไล่กราฟคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบหายใจเร็วมาก บางคนเป็นแพนิค บางคนเหงื่อออก มันคือสถานการณ์ที่ร่างกายเราสู่ภาวะที่เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอะค่ะ จิตใต้สำนึกนะคะ หรือว่า mindset เนี่ยถูกลิงก์หรือว่าเชื่อมต่อกับร่างกายผ่านระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ ทีนี้ถ้าคุณจะขยาย mindset ที่ไม่ใช่แค่คิดบวก ถ้าคุณจะขยาย mindset เพื่อขยายพอร์ตได้จริงๆอะค่ะ คุณจะต้องทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของคุณอะผ่อนคลายหรือว่าทำให้รู้สึกปลอดภัยให้ได้ มันไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันจะทำยังไงให้ฉันคิดบวก ฉันจะทำยังไงให้ฉันแบบรู้สึกดีอยู่ในแค่พลังงานสูงค่ะ keyword ของเทรดเดอร์ทุกคนในการขยาย mindset คือความรู้สึกปลอดภัยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณจะวิ่งทันทีพอถามแบบถ้าคุณเจอเสือ หรือคุณเจองูอ่ะ คุณจะแบบต่อนยอนไหม ไม่ คุณก็จะวิ่ง ถ้าวิ่งคุณจะเป็นไง คุณก็จะวิ่งไล่กราฟ คุณเริ่มเห็นความแบบเชื่อมโยงของเขาไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟ้าทวนให้ทุกคนแบบเห็นไปด้วยกัน เห็นภาพรวมไปด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset เท่ากับจิตใต้สำนึก มันคือตัวตนเก่าของเรา ตัวตนเก่าของเราอ่ะ คือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาอ่ะจะต้องเป็นขอบเขตของความรู้สึกปลอดภัยอะค่ะ ที่แบบเวลาที่คุณจะขยายพอร์ตอะ คุณก็รู้สึกแบบมันรู้สึกไม่ปลอดภัยอะ เขาเลยพยายามดึงคุณกลับ หรือเวลาที่คุณจะทำอะไรใหม่ๆอะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาถูกลุกลานนะคะ เขาก็จะเลยดึงคุณกลับ จะออกกำลังกายเนี่ยผ่านมาครึ่งปีแล้วฉันยังไม่ได้ออกสักที หรือว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณมีความรู้สึกกลัวค่ะ ไอ้ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกสงสัยในตัวเองอะ มันคือความรู้สึกที่มาจากจิตใต้สำนึก เพราะว่าเขาอะต้องทำให้คุณอะรู้สึกปลอดภัย ไม่ไปไหน ไม่ต้องเติบโต อยู่ตรงนี้ เพราะการที่คุณอะขยายพอร์ต หรือว่าการที่คุณทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาถูกลุกลาน เพราะฉะนั้น keyword ในการขยายพอร์ต หรือว่าการที่คุณจะขยาย mindset นะคะ คือการที่คุณนะคะจะต้องทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยเข้าสู่ภาวะแบบปลอดภัย ให้เขารู้สึก safe เพราะว่าเวลาที่เขารู้สึกปลอดภัยอ่ะ เขาถึงจะไปต่อได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะ เดี๋ยวฟ้าจะมีแบบ สาม เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการ regulate หรือว่าดูแลระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัย แล้วถ้าเกิดว่าคุณนะคะปลอดภัยจนเป็นนิสัยอ่ะ คือนอกกราฟหรือว่าใช้ชีวิตด้วยความปลอดภัยจนเป็นนิสัยอะเวลาที่คุณใช้ชีวิตในกราฟหรือว่าตอนที่คุณแบบเทรดอะคุณจะไม่วิ่งหรือถ้ามีสถานการณ์ที่ทำให้คุณวิ่งอะคุณจะหยุดได้มันไม่ใช่ว่าทำให้แบบคุณไปพยายามควบคุมทุกอย่างตอนที่อยู่ในสนามนะคะเพราะว่าสนามเนี่ยมันมีความไม่ปลอดภัยเยอะมากนะคะมันมีข่าวมันมีสิ่งที่กระตุ้นเราเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกร่างกายของเราให้ปลอดภัยจนเป็นนิสัยเพื่อให้เวลาที่เราไปอยู่ตรงนั้นอะเราไม่วิ่งตามกราฟหรือว่าไม่ fear of missing out และนั่นถึงจะเป็นจุดที่ทำให้เราค่อยๆขยายใจแล้วก็ขยายพอร์ตได้ค่ะเทคนิคแรกนะคะในการที่จะทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติผ่อนคลายก็คือการที่คุณค่ะจะต้องออกจากหัว แล้วกลับมาที่ฐานกายค่ะ อันนี้มีนักเรียนฟ้าคนหนึ่งค่ะ คือเราแบบ feedback กันตลอดที่เรียนเนาะ เขาบอกฟ้าว่าในอาทิตย์เนี้ยที่เขาแบบ top performance เลยไม่เคยเทรดได้กำไรแบบติดบวกขนาดนี้ตลอดในในหนึ่งอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าเทคนิคของเขาใช้อ่ะ คือตอนที่อยู่ในตลาดอะค่ะ เขากลับมาเห็นร่างกายและลมหายใจตลอด แล้วพอลมหายใจเขาอะเริ่มถี่ หรือว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยอะค่ะ เขาหยุดทันที แล้วการหยุดอะมันทำให้เขาอะได้กำไรมากที่สุดตั้งแต่เขาเคยเทรดมา เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกนะคะ คือการที่คุณจะต้องออกจากหัว แล้วกลับสู่ฐานกายให้ได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยค่ะ เขาเชื่อมโยงกับร่างกาย คือระบบประสาทอัตโนมัติอะทุกคน มันจะมีอยู่สองอย่างใช่ปะ หนึ่งคือซิม ซิมพาเทติก ซิมพาเทติกอะคือสู้หรือหนี ในเวลาที่คุณสู้ ในเวลาที่คุณหนี ในเวลาที่คุณกลัว คุณจะไล่กราฟ คือตอนนั้นนะคะ จะสังเกตไหมว่าลมหายใจเราก็จะแบบเร็วอะ เวลาที่คุณวิ่งหนีอะ ลมหายใจคุณก็จะเร็ว เหงื่อคุณก็จะออก คุณก็จะลุกลี้ลุกลนถูกไหมคะ อันนี้คือซิมพาเทติกทำงาน หรือเวลาที่เราแบบกลัวมากๆ ต้องออกไปพูดหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบเร็วอะ เออ ลมหายใจมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่สองคือพาราซิม พาราซิมคือผ่อนคลาย คือเวลาที่ลมหายใจเราช้าๆ ฉันชิลๆ เดินเล่มริมทะเลอะไรเงี้ย คือร่างกายเขาผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่กลับมาที่ฐานกายคือเทคนิคนะคะ ทริปส์ที่ฟ้าอยากให้ทุกคนแบบลองทำนะคะ คือทุกคนอ่ะจะต้องกลับมาที่ลมหายใจเสมอ หรือกลับมาที่ร่างกายเสมอ อาจจะลองตอนนี้กับฟ้าง่ายๆนะคะ ลองค่อยๆแบบกลับมาอยู่กับลมหายใจแป๊บหนึ่ง ให้กลับมาเห็นลมหายใจนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยลองค่อยๆใช้ความรู้สึกของเราค่ะ สแกนหรือว่าจะใช้มือก็ได้ ถ้าเกิดว่าใคร visualize หรือว่านึกภาพไม่เก่ง ก็อาจจะใช้มือค่ะ ค่อยๆผ่านไปแต่ละแบบส่วนของร่างกาย แล้วก็ใช้เหมือนใช้จิตหรือว่าใช้มือเนี่ยค่ะ ลองดูว่าเอ้ยแต่ละร่างกายหรือว่าแต่ละส่วนของเรามันเป็นยังไงบ้างนะ ไหล่ของเรามันตึงหรือเปล่า ดวงตาหัวของฉันมันตึงไหม หรือว่าท้องของฉันมันเป็นยังไงบ้าง ขอแค่เห็นและรับรู้ค่ะ เพราะว่าความกลัว ความเครียด ความวิตกกังวลอยู่ในหัวค่ะ จิตใต้สำนึกอ่ะ เขาจะโปรแกรมคุณกลายเป็น little voice หรือว่าเสียงเล็กๆที่อยู่ในหัว ทำไม่ได้หรอก อย่าทำไปมากกว่านี้เลย เพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้ มันอยู่ในหัวค่ะ การที่คุณจะเคลียร์หัว ไม่ใช่พยายามกำจัดว่าเธอต้องออกไปอะไรเงี้ย แต่มันคือการที่คุณจะต้องเอาจิตกลับมาที่ฐานกายให้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตประจำวัน คุณจะต้องกลับมารู้ตัวให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องมีนะคะ ไม่งั้นน่ะ คุณไม่สามารถเอาชนะใจตัวเอง หรือว่าเอาชนะแบบไอ้ก้อนจิตใต้สำนึกที่มันแบบโปรแกรมมากี่สิบปีแล้วได้นะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกคือการที่คุณค่ะ ตัดความคิดที่อยู่ในหัว แล้วกลับมาเห็นร่างกายเยอะๆค่ะ อันแรกก็คือการเห็นใช่ไหม กลับมาเห็นก่อน กลับมาเห็นร่างกายก่อน สองค่ะ คือการทำให้ร่างกายรู้สึก safe หรือว่าปลอดภัยค่ะ keyword ของอันนี้นะคะ คือการที่คุณจะต้องพาร่างกายเนี่ยเข้าสู่ระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติก เพราะมันคือระบบของการผ่อนคลาย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่อนคลายได้อะคุณจะเข้าสู่ flow state หรือว่าการตัดสินใจในภาวะที่คุณถูกคุกคามอะได้ถูกต้องมากขึ้น เวลาที่เทรดอะค่ะ เราอยู่ในสนามของอารมณ์ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอะทำให้ร่างกายปลอดภัยจนเป็นนิสัยอะค่ะ คุณจะตัดสินใจถูกมากกว่าการตัดสินใจผิดค่ะ ซึ่งฟ้ามีเทคนิคย่อย สาม อันง่ายๆที่จะมาแชร์ทุกคนนะคะ อันแรกนะคะก็คือเป็น slow deep breathing ค่ะ ฟ้าพูดแบบไปหลายคลิปมากนะคะ คือการหายใจไปที่ท้องและหายใจให้ช้าลงค่ะ เพราะว่าแบบนี้ค่ะ มันมีเส้นประสาทหนึ่งทุกคนเขาเรียกว่าเป็น vagus nerve นะคะ vagus nerve เนี่ยเขาจะวิ่งตั้งแต่สมองค่ะ ยาวลงไปจนถึงช่องท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราหายใจอะค่ะ แล้วท้องป่องเห็นปะ ทุกคนลองดู อันนี้เป็นกระบังลมใช่ไหม แล้วเวลาเราหายใจท้องป่องอะค่ะ vagus nerve อะเขาจะถูกกระตุ้น พอเขาถูกกระตุ้นปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนเป็นทางด่วนพาราซิมพาเทติก พอเขาถูกกระตุ้นปุ๊บ พาราซิมก็ถูกกระตุ้นไปด้วย คุณก็จะรู้สึกผ่อนคลาย คุณลองกับฟ้าตอนนี้ก็ได้นะคะ คืออาจจะลองหายใจช้า หายใจเข้าแล้วก็ออกช้าๆอะไรเงี้ย คุณก็จะรู้สึก calm หรือว่ารู้สึกสงบ เพราะว่า vagus nerve เขาถูกกระตุ้นค่ะ อันแรกคือพยายามหายใจให้ช้าลงนะคะ อันนี้ฟ้าทำคอร์สฟรีไว้ พิมพ์คำว่าสติ เข้าไปที่ M O R F A H นะคะ ในนั้นเนี่ยช่วงแรกจะมีเทคนิคในการหายใจ ทุกคนเข้าไปดูเลยเลย เป็นเทคนิคในการหายใจลงท้อง หรือว่าเทคนิคที่หายใจออกยาวกว่าหายใจเข้า อันนี้ทำให้เรารู้สึกสงบได้เร็วที่สุด ทำให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยค่ะ อันที่สองนะคะ คือเทคนิคของ grounding ค่ะ grounding เนี่ย ground แปลว่าพื้นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันคือการที่แบบคล้ายๆการรู้ตัวแหละ แต่มันมีเทคนิคพิเศษก็คือทุกคนลองดูนะ มันเขาเรียกว่าเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง grounding technique ห้า คือทุกคนลองอยู่ตรงเนี้ย แล้วลองดูว่ามี ห้า สิ่งที่ฉันเห็นนะมีอะไรบ้าง เช่นตอนนี้ฟ้าเห็นกล้องใช่ไหม ฟ้าเห็นไฟเห็นดอกไม้ เป็นสิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้ มันคือการกลับมาอยู่ตรงนี้อะค่ะ สี่สิ่งที่ฉันสัมผัส ตอนนี้รู้สึกเย็น รู้สึกนั่งอยู่บนเก้าอี้ รู้สึกแบบมีแสงไฟที่สาดส่องมาหาฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้าสิ่งที่เห็น สี่สิ่งที่สัมผัส สามสิ่งที่ได้ยิน ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรบ้าง เมื่อกี้จิ้งจกร้อง เสียงแอร์ เสียงแบบโต๊ะเอสแอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ สองอันที่ได้ ได้กลิ่นได้กลิ่นอะไร แล้วก็หนึ่งอันที่รับรส เวลาที่จิตใจคุณเตลิดเปิดเปิงอะ รู้สึกแบบว่าจิตใจฟุ้งซ่านนะคะ ให้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วกลับมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นเทคนิคของการ grounding ที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆ แต่ว่ามีผลมหาศาลนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครค่ะ มีสนามหญ้านะ ตอนเช้าฟ้าแนะนำนะคะ ให้ถอดรองเท้า แล้วก็เดินกับสนามหญ้า มันเป็นเทคนิค grounding ในการแบบเคลียร์พลังงานลบนะคะ โดยเฉพาะตอนเช้าอะช่วงแดดเช้าๆอะค่ะ คือแดดทำให้เราหลั่งฮอร์โมนซีโรโทนิน ซึ่งทำให้อารมณ์ของเราอะมันนิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้ง grounding ด้วย ได้ทั้งซีโรโทนินด้วย พอตอนเช้าเราอารมณ์นิ่งใช่ไหมคะ ได้ซีโรโทนินตอนเช้าอะมันจะทำให้เกิดการหลั่งเมลาโทนิน ก็คือสิ่งที่ทำให้เราหลับได้ดีในตอนกลางคืน คือมันทำให้ cycle เราแบบปกติอะค่ะ และอันนี้มันมีผลต่อการควบคุมอารมณ์เนาะ อันแรกของเทคนิค grounding ก็คือเป็นเทคนิคในการแบบอาจจะหายใจให้ช้าลงเพื่อกระตุ้น vagus nerve นะคะ การเดิน grounding นะคะ อีกอันนึงที่ทุกคนสามารถทำได้เขาเรียกว่าเป็นแบบ movement based movement based movement ก็คือการเคลื่อนไหวอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบเคลื่อนไหวอะเราจะเห็นร่างกายของเราได้ชัดขึ้น หลายคนอาจจะทำโยคะฝึกชี่กงก็ได้ หรือว่าเป็น stretching หรือว่าการแบบเขาเรียกอะไรอะยืดเส้นนะคะ แต่ว่าแก่นสำคัญไม่ใช่แค่ทำทำไปงั้นนะ คือเวลาที่ทุกคนทำใช่ไหมคะ ให้เหมือนทำเพื่อกลับมาเห็นร่างกายเยอะๆอะ เออ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราค่อยๆกลับมาเห็นร่างกายหรือว่าเห็นการเคลื่อนไหวของร่างกายอะมันคือเทคนิคที่ทำให้ร่างกายอะค่ะรู้สึกปลอดภัย และทำให้เราอะไม่วิ่งเวลาที่เราแบบเทรดได้จริงๆค่ะ โอเค ผ่านไปแล้ว สอง เทคนิคใช่ไหมคะ หนึ่งก็คือดับเสียงที่อยู่ในหัวก่อน กลับมาที่ฐานกาย สอง ต้องทำให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจนะ อย่าลืมไปรับคอร์สฟรีได้นะคะ หนึ่ง การหายใจ สอง เทคนิคของการ grounding นะคะ สาม คือเทคนิคผ่านการ movement หรือว่าการเคลื่อนไหวค่ะ สุดท้ายนะคะ คือการที่คุณค่ะขยายหัวใจหรือว่า expand ผ่าน micro dose ค่ะ micro dose เนี่ยมันคือโดสเล็กๆอะ micro แปลว่าเล็ก โดสคือสิ่งเล็กๆน้อยๆ เวลาที่คุณจะทำงานกับจิตใต้สำนึก เวลาที่คุณมีความกลัว คือมันมีตัวตนเก่าของเรา หรือว่าบางทีอะเฮ้ยเราเทรดได้นะ แล้วเราก็กลับมาสงสัยในตัวเองว่า เฮ้ยได้จริงหรอ ดูแล้วฉันไม่น่าจะทำได้นะ เห็นปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตนเก่าคุณพยายามที่จะดึงให้คุณนะคะกลับมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ rewire subconscious นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลง subconscious เนี่ย อย่าทำอะไรกระโตกกระตาก คุณต้อง microdose เล็กๆเข้าไปค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นกบฏเล็กๆอะ ค่อยๆใส่น้ำหยดลงหินลงทุกวันหินมันยังกร่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดย microdose ที่เราจะใส่อันเนี้ยเป็น microdose ของการเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง วันนี้ในวันที่เราอะเทรดได้แล้วเราคืนตลาดอะเพราะเราสงสัยตัวเอง เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราแบบไม่มีความแบบเหมือนกับ self-esteem ว่าจริงๆแล้วฉันก็ทำมันได้นะ ฉันสามารถที่จะขยายพอร์ตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขยายพอร์ต มันจะไม่ใช่ขยายโป้งเดียว แต่มันจะค่อยๆขยายไปทีละนิด ขยายพอร์ตเท่ากับขยายใจ พอร์ตเท่ากับตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ trick เล็กๆที่ฟ้ารู้สึกว่าทำได้เลยคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตามคุณจะต้องกลับมาบอกตัวเองว่าเธอเก่งมากคุณต้องกลับไปชมกับตัวเองเยอะๆอะค่ะอย่าคิดว่าการชมตัวเองหรือว่าการกลับมาสื่อสารกับตัวเองเป็นเรื่องเล็กๆนะคะเรื่องเล็กๆวันหนึ่งอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงสมองซึ่งตอนนี้เรื่องนี้ฟ้าใช้กับลูกฟ้าเวลาที่ฟ้าต้องการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นเขามีพฤติกรรมไม่น่ารัก แล้วฟ้าอยากให้เขาแบบทำอีกอย่างหนึ่งอะที่มันน่ารักอะค่ะ มันไม่ใช่ไปว่าแบบเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่นะคะมันคือการที่เขาพอเขาเริ่มทำปุ๊บอะเราชม microdose ทำเล็กหนึ่งชมชมจนเป็นนิสัยค่ะมันเป็นกระบวนการ rewiring หรือว่าเป็นกระบวนการแบบเปลี่ยนแปลงสมองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราผ่านการชมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ microdose ของการ gratitude กลับมาขอบคุณตัวเองเยอะๆกลับมาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จนะกลับมาเห็นตัวเองเยอะๆค่ะเพราะฉะนั้นอันที่สามนะคะในการที่เราจะขยายพอร์ตมันคือการที่เรากลับมาขยายหัวใจตัวเราเองแต่เราจะขยายหัวใจได้อะเราต้องกลับมาเห็นตัวเองก่อนเห็นสิ่งเล็กๆที่เราทำได้แล้วเราก็บอกตัวเองว่าอืมเธอนี่มันก็เก่งเธอมันก็ทำได้แล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้การที่เราจะปรับ mindset อะมันไม่ใช่การเรียนรู้ทฤษฎีที่มากขึ้นในความรู้สึกฟ้านะแต่มันคือการที่เราอะค่ะกลับมาเห็นตัวเองกลับมาเข้าใจธรรมชาติของตัวเราเองแล้วค่อยๆเติบโตกับตัวเราเองอะค่ะไม่ต้องรีบที่จะขยายเพราะสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่ตัวเราเราก็จะหดกลับมาขนาดเท่าเดิมอยู่ดีให้เราค่อยๆไป ตามจังหวะของเราวันนี้ฟ้าทวนให้นะคะในการที่จะขยายใจเพื่อขยายพอร์ตหนึ่งดับเสียงในหัวก่อนกลับมาที่ฐานกายเยอะๆค่ะทำอะไรกลับมารู้ตัวเพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยพอเรารู้ตัวเสร็จปุ๊บสองนะคะทำให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยนะผ่านลมหายใจผ่านการ grounding ผ่านการ movement หรือว่าการเคลื่อนไหวสุดท้ายค่ะพอร์ตคุณจะขยายได้เมื่อคุณค่อยๆกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง Microdose Gratitude คือการที่คุณค่อยๆกลับมาเห็นตัวเองอะความสำเร็จเล็กๆการขอบคุณเล็กๆกลับมาคุยกับเขาเพราะวันนี้ mindset อะไม่ใช่เรื่องนอกตัวไม่ใช่เรื่องเทคนิคที่คุณจะต้องเรียนรู้มากกว่านี้แต่คือเรื่องที่คุณจะต้องหยุดเพื่อกลับมาเห็นและอยู่กับตัวคุณเองนะคะเพราะว่าหัวใจของคุณค่ะมีค่ามากกว่าเงินค่ะขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกันมาด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าใครติดตรงไหนสามารถทักหาฟ้าทาง ไลน์ แอดได้นะอาจจะฝากคำถามไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ฟ้าช่วยนะคะในการขยายพอร์ตเรารู้สึกว่ามันวนลูปเยอะมากเลยนะคะอันเนี้ยฟ้าแนะนำคอร์ส Trader Manifestation Mastery เป็นการรวมตัวสามคอร์สนะคะทุกคนหนึ่งคือ The Self Mastery The Self Mastery นะคะเป็นเทคนิคในการ grounding เป็นคอร์สดับหัว สายแบบความกลัวความวิตกกังวลนะคะใช้ The Self Mastery สอง มีรวมตัวของคอร์ส Neuro Healing หรือ Feminine Business Mastery นะคะอันนี้เป็นคอร์สในการ เปลี่ยนจิตใต้สำนึก ปรับความเชื่อทำให้เรากลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์สใหม่ที่ฟ้าเพิ่งทำเสร็จไปเลย ก็คือ ยี่สิบเอ็ด Day Mind Rewiring for Trader นะคะ เป็นคอร์สที่เราอะค่ะ จะสร้างระบบการเทรด หรือว่าการสร้างระบบนิสัย ที่จะทำให้เราอะทำสิ่งนั้นได้แบบซ้ำๆ ทุกคอร์สออนไลน์นะคะ ติดต่อแล้วก็ปรึกษากับฟ้าเองโดยตรงเนาะ เพื่อจะช่วยทุกคนอะสามารถขยายพอร์ตได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถทักหาฟ้าทาง ไลน์ แอดได้นะคะ